แทน Night Mode with S23 Ultra 5G ค่ะ แต่ว่าปอนไม่ได้เอามาเครื่องเดียวนะคะ เพราะว่าปอนพกน้อง S22 เครื่องนี้มาด้วย เพราะว่าวันนี้จะมาเปรียบเทียบให้ดูว่า เวลาถ่ายรูป Nightography ที่เขาบอกว่า เฮ้ย กล้องมันดีขึ้นมาก ๆ เลยนะ 200 ล้านเนี่ยจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปดูกันค่ะ แฮ่ๆเหมือนกันไหมคะ นี่จะบอกว่าตรงนี้เผื่อใครอยากจะมาถ่ายรูปเช็คอินนะ ปอนก็เดินออกมาข้างหน้านิดนึง อันนี้ก็จะเป็นกราฟฟิตี้ใหญ่ๆของซัมซุงเลย ซึ่งถ้าใครเป็นแบบแต่งตัวแนว street street อะไรอย่างเงี้ยก็มาถ่ายได้ เพราะว่า ยาวไปนู่นเลยอ่ะทุกคนถ่ายรูปได้เลย แล้วก็ถ้าจะถ่ายเนี่ยต้องถ่ายกับ S23 Ultra 5G เท่านั้นนะคะ ซึ่งเดี๋ยวปอนจะมาถ่ายทุกแบบ Portrait Ultra Wide เก็บทุกโหมดให้ทุกคนดูเลยมาเริ่มค่ะตากล้องค่ะ ทุกคนอยากเห็นผลลัพธ์ที่เวลาถ่ายออกมาแล้วเป็นยังไงไหมคะ คือบอลเชื่อว่าคนที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยน่าจะอยากรู้ว่า เฮ้ยถ่ายออกมาแล้วมันแบบมันจึ้งมันว้าวมันตัวแม่จริงหรือเปล่า นี่จ้า อันนี้เปรียบเทียบให้ดูนะคะ ความแตกต่างข้างนี้เนี่ยจะเป็น S23 อันนี้จะเป็น 22 ให้ดูความแตกต่างท่าเดียวกัน mood เดียวกันทุกอย่างพร้อมกัน แต่ว่าทุกคนเห็นอะไรที่แตกต่างปอนมองว่า undertone อันเนี้ยจะออกมีความแบบเป็นผิวจริงๆอะแล้วพอซูมแล้วว่าตัว 23อะปอนมองว่าเขาเห็นแบบผิวจริงๆอะรูขุมขนอะเห็นไหมอันนี้เขาจะมีความเห็นความชัดเก็บรายละเอียดได้ดีกว่า แล้วก็รูปอื่นๆด้วย ความแตกต่าง ความขายาวใด ๆ นี่จ้ะ ทุกเลนส์เก็บมาให้ครบว่าแตกต่างกันยังไง ตัว 23เนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาก็จะเก็บรายละเอียดได้เวลาเราซูมเข้าไปหรือว่า crop ภาพใกล้ๆอ่ะก็จะเห็นเลยว่าเขาเก็บรายละเอียดได้ดีขึ้นค่ะ
บริเวณเมื่อกี้ที่ปอนไปถ่ายแบบแสงมันอาจจะดูสว่างไปนิดนึง ปอนก็เลยลองเดินกระเถิบมาอีกหน่อยนะคะ ก็เจอกับแบบไฟนีออนหน้าร้านสวยๆเก๋ๆแบบนี้แล้วช่วงนี้อยากจะฮิตเป็นแบบเฮ้ยถ่ายรูปแนวสไตล์วัยรุ่น Y2K ใดๆ ซึ่งเพราะว่าไฮไลท์ของตัว S23 ก็คือการถ่ายภาพแบบ Night Portrait ที่เขาทำได้ดีมากยิ่งขึ้นน่ะ ก็เลยถ่ายออกมานี้ให้ดูภาพประกอบของตัว Night Portrait ที่ปอนถ่ายมานะคะ ด้านซ้ายจะเป็นจากตัว S22 Ultra แล้วก็ด้านขวานะคะ ก็จะเป็นภาพจาก S23 ให้ดูเปรียบเทียบกันแบบนี้เลยว่า เฮ้ย รายละเอียดเขาทำได้ดีขึ้นจริงๆนะ ดูแชวบๆเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ย อาจจะไม่ได้ต่างกันมาก แต่ปอนมองว่าถ้าดูถึง รายละเอียดต่างๆแล้วอ่ะเขาทำได้ดีเก็บรายละเอียดแสงต่างๆได้ดีมากเลย และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่จริงๆเขาก็มีมาตั้งแต่ S23 Ultra และนั่นก็คือเลนส์ telephoto นั่นเองเอาใจคิดภาพตามง่ายๆเลยนะ ใครที่แบบกดบัตรไม่ทัน ฉันต้องอยู่บัตรดอย ก็ไม่ต้องกลัวค่ะ หยิบ S23 Ultra เครื่องนี้ซูมดูศิลปินที่เราชอบได้เลย ไกลแค่ไหนคือใกล้เท่ากับ S23 Ultra เครื่องนี้เลยค่ะ เพราะว่าตัวกล้อง telephoto นะคะ ความละเอียดอยู่ที่ 10 ล้านค่ะ Optical Zoom อยู่ที่ 3 เท่า แล้วก็ 10 เท่า แล้วก็มี Digital Zoom อยู่ที่ 100 เท่า ซูมเข้าไปได้เลย เพราะว่าจริงๆ กระแสที่ผ่านมานะ เขาก็จะมีกระแสการแบบว่าเช่ามือถือเจ้าตัว Samsung นี่แหละ เพื่อไปดูคอนเสิร์ตอะไรอย่างนั้นเลยถึงขั้นนี้แล้วว่าเธอ การถ่ายรูปตอนคืนของภาพนิ่งเนี่ยที่ว่าดีแล้วนะคะ การถ่ายวิดีโอก็เฮ้ยมันดีขึ้นเช่นกันนะ เพราะว่ายกตัวอย่างให้เห็นภาพจากคลิปคลิปนี้เลย เพราะว่าอยากให้ทุกคนเห็นจริงๆอ่ะ อันนี้ปอนเปรียบเทียบไปดูแบบชัดๆเลย โอเค ดูแบบแชวบๆอย่างที่บอกว่ามันอาจจะไม่ได้แตกต่างมากใช่ไหม แต่ว่าถ้าลองสังเกตดีๆนะ เจ้าตัว S23 เขาสามารถเก็บรายละเอียดได้แบบส่วนมืดของวิดีโอได้ดีกว่า ยกตัวอย่างทุกคนตั้งใจดูตรงบริเวณของคนเสื้อดำนะคะ S22 เนี่ยก็จะมี noise มากกว่า แต่ว่า S23 เก็บแสงเก็บรายละเอียดได้ดีขึ้นมากๆ 10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นค่ะ ดูกันเลยตัวอย่างที่ปอนถ่ายมาให้
กล้องหน้าก็ทำได้ดีนะ แต่หลาย ๆ คนอาจจะแบบว่าตกใจขอถ่ายไปด้วยแล้วพูดไปด้วยแล้วกันนะอายกมือได้เหมือนเดิม คือเวลาเราแบบว่าอาจจะงงว่าเฮ้ยจากตัวก่อนนะให้มา 40 แล้วทำไมอันนี้ลดเหลือ 12 แล้วทำไมมันน้อยลงทั้งๆที่แบบมันก็ต้องอัปเกรดให้ดีมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเขามีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Dual Pixel ตัวเนี้ยถ้าพูดแบบแปลง่าย ๆ เลยคือเขาจะทำให้จับโฟกัสได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยแบบนี้เห็นไหมรูปที่ได้ออกมาก็จะแบบมีความคมชัดมากยิ่งขึ้นแบบนี้เลย และสำหรับ IG Story ที่ใครๆก็ถามถึงนะคะ นี่ไงความคมชัดปังมากพี่สาว TG จ้า เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะปอนแบบว่าได้ไปทดลองถ่ายกันตั้งแต่ฟ้ายังแบบมีแสงแล้วก็จนมืดแบบนี้มาทดสอบ Nightography ให้ทุกคนได้ดูเอาเป็นว่าสรุปคร่าวๆเลยนะ ถ้าทุกคนเคยได้จับตัว S22 เนี่ย สิ่งที่แตกต่างเลยคือตัว S23 Ultra นะคะ มีความเหลี่ยมมากยิ่งขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นข้อดีเพราะว่ามันจับถนัดมือมากขึ้น เวลาเราจับเงี้ยมันก็แบบเอาง่ายๆว่าจับถนัดมือด้วยหน้าจอที่เขาค่อนข้างใหญ่ด้วยแหละพอเหลี่ยมขึ้นก็จับถนัดมือมากยิ่งขึ้น แล้วก็ S Pen ที่ให้มาอยู่ด้านซ้ายมือของตัวเครื่องเหมือนเดิม แล้วก็เวลาใช้ S Pen นะคะ มันถนัดมือมากยิ่งขึ้น แล้วก็เขียนได้ง่าย เพราะว่าเหลี่ยมปุ๊บมันก็เหมือนเขียนแบบเหมือนเขียนบน บนกระดาษหรือบนอะไรที่มันแบบไม่ตกขอบประมาณนี้นะคะ และการที่ปอนไปถ่ายรูปมาจากปอนเซลฟี่ด้วยทีมงานที่เป็นคนถ่ายให้ปอนด้วย การระบายความร้อนเป็นไงดีขึ้นไหม
ดีขึ้นเยอะมากรู้สึกว่ามันแบบไม่ร้อนเท่าเครื่องเก่า
มันไม่ร้อนเนาะเครื่องตอนนี้จะบอกว่ามันไม่ร้อนเลยก็ไม่ใช่แต่ว่ามันดีขึ้นระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของสีนะคะที่ไม่พูดไม่ได้ปอนชอบอะเพราะว่าทุกสีที่ปอนออกมาปอนมองว่าเขาออกแบบมาให้ยูนิเซ็กอะไม่ได้หญิงเกินแล้วก็ไม่ได้ชายเกิน อย่างสีที่อยู่ในมือปอนอะเขาชื่อสีว่าชื่อว่าครีมแล้วก็จะมี green ที่ปอนก็ชอบเหมือนกัน แล้วก็มี Phantom Black ก็ใจคุณผู้ชายหรือว่าใครที่ชอบแนวออกโทนเข้มๆแล้วก็มีลาเวนเดอร์ ไม่ต้องกลัวนะว่าจะแบบเฮ้ยชมพูจ๋าขนาดนั้นจะเป็นชมพูอ่อนกำลังดีถือว่าโดยรวมนี้สิ่งที่เขาเน้นขึ้นมาเลยก็คือตัวแม่จะแคร์เพื่อก็คือในเรื่องของกล้องที่ทำได้ดีมากเลยค่ะ เย้ วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ กับการพาทุกคนมาดูผลลัพธ์ที่ได้จากการถ่ายรูปโดย S23 Ultra 5G เครื่องนี้เป็นยังไงกันบ้างทุกคนได้ดูรูปทุกโหมด ทุกแสง ทุกแบบมาแบบว่าพรีชีพให้ทุกคนดูเลยถ่ายตั้งแต่แบบว่าอากาศร้อนๆ จนแบบมืดๆ แบบนี้เลยว่าผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่อยากได้นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ สามารถสั่งซื้อได้เลยที่ TG นะคะ